เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรแสนเก่งกอดิศักดิ์นะครับกับ M16 วอุรชาในน้ำหนัก 114 ปอนด์นะครับเรียกว่าสถานการณ์ในเวทีตอนนี้นี่โอ้โหก็ชี้แดงชี้น้ำเงินเหมือนกันนะครับทางด้านของ M16 นี่จะได้เก๋ากระดูกมวยนะครับเรียกว่าชื่อเสียงน่ามาก่อนแต่ว่ายอดแสนเก่งนั้นรูปร่างดีและฟอร์มระยะหลังนี่ก็ดีวันดีคืนขึ้นมาเหลือเกินชวนทะเลาะเลยนะครับโอ้โหดูวงในดูลูกขวางแล้วก็แทงนี่สวยๆนะครับหรือว่า M16 นี่พยายามจะไล่แขนจะดันสู้นะครับแต่ว่าเกมการชกตอนนี้นี่สถานการณ์วงในนี่ดูว่าเพชรแสนเก่งจะได้เปรียบแล้วครับวงในนี่ดูว่าเพชรแสนเก่งนี่ไล่แขนแล้วก็โอ้โหโกงแทงได้แรงๆทั้งนั้นนะครับในขณะที่วงนอกนี่มีแข้งขวามีหมัดมีศอกนะครับ M16 สู้กันแล้วนะครับถ้าเดินช้านี่โดนแข้งขวาแน่นอนนะครับเพชรแสนเก่งต้องเบียดติดตลอดครับ
คู่นี้นี่วัดเลยนะครับอย่างที่พี่อริได้เรียนไปครับเพชรแสนเก่งถ้าติดตัวน่ากลัวครับถ้าวงนอกนี่ M16 ก็ถือว่าอันตรายเอ้ายัดเข้าไปครับ จังหวะจับดูครับ มันใกล้มันใกล้เชือกใกล้มุมไปนิดนึงครับกรรมการบอกว่ามาสู้กันกลางเวทีดีกว่าครับวัดกันต่อครับใครหนักกว่ากันเข่ากับหมัดครับ
นี่ครับมาโอ้ยมีศอกมาศอกอุ้ย <laughs> มาก้านคอนี่ได้ลุ้นหลายเด้งเลยนะครับจากแอนตาซินจะมอบให้ 10,000 บาท แล้วก็เกิดก้านคอนี่รางวัลเพิ่มเติมจาก JJ by Memory แล้วก็ปอซาวน่าครับโดยคุณจิ้น JJ นะครับมอบอีก 10,000 บาทโอ้ครับ
เอาละครับเริ่มจะเห็นเลือดแล้วนะครับตอนนี้เรียกว่าเปลือกตาขวานะครับของ M16 นี่มีแผลแตกแล้วนะครับเบียดเข้าไปโอ้โหเอาละครับมีหมัดมาสู้โอ้ศอกนี่ก็งัดไปเรื่อยเลยนะครับทางด้านของเพชรแสนเก่งขยับหลอกมวยสูงนะครับโอ้โหดูลีลาวันนี้มาครบเครื่องครับ
โอ้โหพลเปแพทย์สนามเตรียมตัวเลยครับดูแล้วมีโอกาสไม่ครบยกครับหมัดไปเพชรแสนเก่ง ยังเดินอยู่หูยกระซวกกดมากดมาจังหวะแทงเข่านี่แทงได้เจ็บเลยนะครับเพชรแสนเก่งใครอยู่ใครไปจบแบบไหนครับ
ยกนี้นะครับทางทีมงานนี่บอกให้เดินเบียดเลยนะครับทางด้านของ M16 แล้วก็มียาฉีดมาตอนนี้เบื้องต้น 50,000 บาทก่อนนะครับดูครับมาสู้ไหนด้วยเอาเลยครับพอปล้ำได้ล็อกได้นี่ก็มีเหลี่ยมกระตุกแทงด้วยครับสนุกแน่นะครับอย่างนี้ถ้า M16 เดินสู้อย่างนี้นะครับโดยเฉพาะวงใน
นี่ครับเดี๋ยวต้องดู M16 แหมเวลาฉายต้องฉายหมดแม็ก M16
ดักแทงนะครับโอ้โหวันนี้ทำได้ดีนะครับทางด้านของเพชรแสนเก่งดูวงในดูจังหวะบิดโอ้โห เอาเลยครับนอกจากสูงยาวแล้วยังแข็งแรงด้วยครับ
ใช้พละกำลังกันเยอะมากนะครับมีศอกจามเข้าไปครับM16 นี่แข้งขวาไปยัดเข่าคืนมาหมัดมาศอกไปโอ้โหยัดกันเลยครับมาเน้นๆวงในเพชรแสนเก่งกระทุ้งเอากดมากดมา มาครับหมัดมาใครอยู่ใครไปใครหลับใครหล่นใครนกใครครับ
โอ้โหโดนไปเยอะเหลือเกินนะครับ M16 แต่ว่ายังสู้ยิบตานะครับไม่ยอมง่ายๆเอาละครับก็ดูว่าทางด้านของยอดแสนเก่งนี้ออกไปผ่อนหน่อยแต่ว่าตอนนี้วงในพอจับได้นี่กระทุ้งแต่ละดอกนี่โอ้โหเรียกว่าเนื้อไม่ปนน้ำนะครับโดนเข้าไปเยอะเหลือเกินครับทางด้านของ M16
เดี๋ยวต้องดูเอ้านี่ครับมาแผลแตกครับกรรมการเชิญคุณหมอจีรศักดิ์บุภาชาติเช็คหน่อยเช็คบาดแผลหน่อยไหวไม่ไหวครับแผลใหญ่หรือเปล่า
ยุติเลยนะครับ อยู่ในจุดที่อันตรายครับคุณหมอเล็งแล้วนะครับว่าแหมปล่อยชกไปนี่อาจจะอันตรายได้ครับจบยก3นะครับ ชนะแตกไปนะครับเพชรแสนเก่งกออดิศักดิ์ครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์แบบแตกนะครับยก3ครับ โอ้โหกำลังเร้าใจเลยครับแหมแต่ว่าไปพลาดท่าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ดูภาพ ช้าครับดูภาพช้าครับ นี่ครับ จังหวะเตะก้านคอครับแต่ว่าทนได้นี่ศอกน่าจะมาจากศอกนี้ครับ ดูภาพช้านี่ครับ
เนี่ยดูภาพช้าๆเนี่ยโอ้โหดูครับแต่ละดอกนี่เจ็บๆทั้งนั้นเลยนะครับทางด้านของเพชรแสนเก่ง จังหวะแทงนี้ก็แทงแรงนะครับโอ้โหดู